พี่วันสวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอบถามเกี่ยวกับโครงการสาวมิสทินสู้โควิดอะค่ะพี่วันมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ก็สวัสดีนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่มีโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ
อ่า
ในยุคโควิด-19 คือสาวมิทีนน่ะณเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ มีโครงการแบบนี้ดีๆมาก็คือแบบว่าโอเคค่ะ เราจะได้ยอด
อ๋อ
กำไรเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะแล้วก็เป้าหมายที่พี่วันได้รับก็คือ3,000ตอนนี้พี่วันขายได้เท่าไหร่แล้วคะ
ก็ตอนแรกอ่ะก็คือตั้งเป้าอยู่ที่5,000ใช่ไหมคะแต่ว่าสินค้าน่ะบางครั้งมันก็ขาดสต็อกค่ะ
อ๋อค่ะ อืม
พี่ก็เลยได้แค่3,000 บาท
อ๋อแต่ก็เกินเป้าเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคจ้ะพี่วันมีเทคนิคในการเชียร์ขายยังไงคะเพิ่มยอดขายในแต่ละรอบอะค่ะ
อ๋อค่ะก็คือเทคนิคก็คือแบบว่า เราจะแนะนำสินค้าให้ลูกค้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออสินค้าตัวนี้ดีนะคะตัวนั้นก็ดีนะคะตัวนี้ก็ดีค่ะตัวนี้ลดราคาอยู่นะคะคุณลูกค้า
อืม อืม อ๋อ <laughs> เยี่ยมมาก
และลูกค้าเขาก็จะแบบอุ๊ย รู้สึกมั่นใจในตัวเราใช่ไหมคะเขาก็จะสั่งสั่งสั่ง
โอ้เก่งมากเลย โอ้
แล้วเราก็จะได้ยอดเพิ่มขึ้นค่ะ
อ๋อดีมากเลยค่ะพี่
ค่ะ
แล้วหลังจากที่พี่วันผ่านโปรแกรมสาวมิทินสู้โควิดแล้วบริษัทมิทินได้โอนเงินให้พี่วันรู้สึกยังไงคะ
โอ้โหมันดีต่อใจมากๆเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้นะรู้สึกว่าโอ้โห
<laughs> ค่ะพี่ ค่ะ
รู้สึกขอบคุณค่ะดีใจมากค่ะดีต่อใจจริงๆค่ะ
อ่า จ้าเนาะแล้วก็พี่วันอยากจะฝากอะไรถึงบริษัทมิทินไหมคะที่เขามีโครงการนี้มาให้กับเราสาวจำหน่าย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือขอขอบคุณมากๆนะคะที่มีโครงการดีๆแบบนี้ค่ะแล้วก็สามีทีมก็จะได้แบบสู้ๆนะคะทุกคนพยายามทำยอดให้สูงๆนะคะจะได้กำไรเยอะๆค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ขายมานานแล้วค่ะ
จ้าเดี๋ยวโอเคพี่วันวันนี้หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่สวัสดีค่ะค่ะ
จ้า สวัสดี